ตัวตี้ตัวตี้ครับตัวตี้ จ้าบรุนหัวผงว่าเจ้ากันเดี๋ยว นี่ผงมาเถอะกี่ยัง ตัวตี้ตัวตี้ เล่ไม่ทัน ออกมาจากน้ำแยก เออ สวัสดีครับ อยู่ปุ่มกรุงดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราพาไป ลงงานไม่อีกงานครับ งานเมางานเมา ก็ รอยว่าเตียวครับนะวะ อ่านเริ่มวิ่งเล็กว่าครับแต่ว่าไม่ยุ่งยุ่งเล็กว่าไม่ไกลได้ไม่ได้ใต้ครับเนี่ยว่าใต้อะไรวันนี้ วิ่งจากบ่อนี้ครับไปนาก้าครับ ไปลงเดชร่ามแยกนาก้าเลย ต้มไหนหน้า ปิดร่มปิดร่ม เกนงานกับเกนได้อยู่ครับ เดี๋ยวไปตาเดบอครับไปตาเดบอ ครับไปวิ่งปลานกอยู่ไม่ได้มาหลายวันเดบอ ไม่รู้ว่าก็ชอนไปถึงไหนแล้ว ได้วันแล้วนี้ไม่ได้มา ไม่รู้ว่าก็กุดก็จอก็รุนกันไปถึงไหนแล้วเดบอ อยู่ร่องกันเลย ทางหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด โฮบ ว่าจะเจ้า จะปาไปไหนยินครับ ช่วยช่วยอะมั่ม นั่นแหละครับ ขนาด เรา เพลงนี้เราไปต้มในปลูครับ จริงคนตาเต้าปนี้ใช่ไปได้ไหมเลย อ่านต้มในปลู ความลึกก็ เกต้มวัว คนแบบนี้ใช้ได้ไหมเลยจริง ในคนตาเต้าปนั้น แต่นู่เต้าเร่งครับอันนั้นเต้าเร่ง นี่เมื่อนเมื่อนแบบนี้ ใช้ได้ไหมเลย กินช่วยจังตรงนี้ เดินออกไปแล้วว่าเจ้า นี่โจเนี่ยเขี้ยวปึดเลย หินปุก หินปุกดำ เลยโคนนั่น มาปลื้อวะ อ่ามีหนึ่งนี่ ต้มต่างข้าวต้นปั๊ม ต้มต่างกาบัน เอาไปปูหน้าบานด้วยครับ ช่วยนัดอิน นี่ตรงนี้เป็นหน้าปะนีน ไม่ปังนะครับ แกล้งปี ไม่ปังตีปะเนียน นั่นแล้วต่อปังคุณตกเดโดก็ไม่ปังตีปะนี้ ดีดีดีนี่นี่นี่ตีตรงนี้ นี่ตีมันนี่ปัง พอตกเดดโรนจัดนี่นะพอคุณตกนี่ ระวังความร้อนความเย็นมาตาถึงมันประตูเลยนี่ถึงนี้ ถึงนี้ไม่ไม่ปัง มันเล่นแบบนั้นแล้วแต่ไม่ปังแต่เลยหน้าแต่ไปมันนี่ปังปลื้อ ไม่ปังไม่ปังไหนตรงนี้แกล้งดิ้งเลย ดีช่วยนัดตรงนี้ ดำมืดเลยนี่แหละ เกี่ยมเลย เนี่ยหน้านี่ น่าน่าจะแบบ ปุ้งนะนะนี่ ผมไปต้มน้ำบานด้วย ไอ้ตรงนี้ปลาตำ ตำตั้ง แน่นอน นี่ยิงว่างได้อัน ต้มตี ในปลูยเนี่ยเก็บคนตาตาเนี่ยยิงนะ เก็บคนตาตานี่ไปเม็ด ปกติลังมันไม่กรีดเลย คนตาตานี่ มันไม่กรีดรถไปกู เต้าเกิน เอาไปต้มตีบางๆไม่อย่าต้มได้ไอ้นี่มันมันมันไง นี่ขึ้นมาเลยข้างบนครับ แหล่โกนโกน ยินเลยครับไม่ใจดินนะครับไม่ใจดินดานดินได้เลยนี่ยินจัดจัดนี่ ถ้าว่าไอ้ดินดานนั้น มันแต่งยางปุ๊บเมกเลยนี่ยางปุ๊บเมกมาแล้ว เดี๋ยวว่าเตะกับกลางเกมแล้ว ที่มันก้ม เดี๋ยวป่าไปเลยเดี๋ยวแหกเลยแล้วตรงตรงเปล่ ยางไม่ก็ไม่อยู่ ดินดานเปลือเนี่ยยิน เตรียมเป็นยินปุก เล็กๆมันจะเก้งกับอินนี้พอนานๆมันจะเปื่อยนั่นไปเลย ปลาไปเลยยางเนาะแต่งเอกไปต้องรูหลาเลยกว่า เกมเรียบร้อยไหมแต่ถ้าเป็นเรเดียนเรียบร้อยเลยผมเลยว่าได้เปลี่ยน ผมดีได้เป็นป้าใบ แต่ยางไม่เลยนะ อืมที่ยังรุดไม่ไม่ตี เห็นไหมอืมแร่ อืม โรโต้ก็ตึงไหนเลยว่า ตึงเลย ดินไม้ตึงวะหรือว่าอิน ว่าก้มคลิป ยังไม่เลยทางไงเลย อืม เฮกจัดยัง วันนี้เวลาเราเรียวิทย์นะครับ ไปนานอะไร อันนี้ไม่ไม่ไม่ปลื้อเลยเม็ดดอกเลย อันนี้ก็เปลี่ยนไม่นานที เป็นแผลไม่ได้กัน แต่กินไว้อย่างนี้เลย เก๋ก้าวเก๋ปนกลึงแล้ว ที่อย่างรุดในเม็ดที่ ที่เด็ดดอกว่างดอก เก๋ก้าวกลึงแล้วกินไว้อย่างนี้ อันนี้เปลี่ยนสักพักแล้ว น้องเนี้ยก็ไม่อยู่ อ่าผมติดตามเลยพวกไงเดียว แจมติดตามเลยพวกไงเดียวนี่ แรงแรงเลย แรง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  บ้านจริงเนี่ยตามเลยพวกกันดิ <laughs> ร้อยไปแล้ว โอ้ยนั่นกัดเลย
เหยียบคาดเหยียบคาด
มันไปไม่รอดใช่ไหมพอมันกัด
ฮะ
มันไปไม่รอดใช่ไหมพอมันกัด
ไอ้คิดขนาดนั้นขนาดเฮ้ย
<laughs>
เร็วจริง
ก็ผมต้องหักก่อนเลยว่าก็ไปเจียมไหม ต้องหักกันเลยก็ไปเจียมไหม ตีโกร่ำรกเจมบ้านปูวันนี้ จับตีน โชว์ไม่ได้เรารอยกันว่า ได้แล้ว
ที่ว่างคุณจะได้นะ
ฮะ อะไรก็
ว่าน้องพวกข้างบนมันจะได้
ไม่ ลอยหลังขึ้น
เราต้องให้รักขึ้นอย่างเดียว
จ้า อันเดินมาเล่นหลานโลเลยนะอย่าโอ้กันสติ๊กเกอร์ นี่ขึ้นมาตักข้างบนครับ พอเราอย่างนี้ว่าไม่รุ่งแต่ได้ วังนี้มันต่ำลงแล้ว แต่ก็ยังประมาทไม่ได้นะครับอย่าแต่ประมาทเด็ดขาดรุ่งไม่รุ่งอะ พอเราวิ่ง ไม่โลกามาตัวอินก็ไม่ต้องกลัวกับไม่รุ่งแต่ใดอินกันด้วย ตัวที่ห้าก็วิ่งได้บายๆกล้องมัน รถนักลงกวนนั้นมันไม่ได้รถนักขึ้นกวนบนนี้ มันลงกวนรถ แต่ถ้ารถนักขึ้นกวนก็ ต้องรอยกันว่ากับ วิ่งบายบายกับวิ่งบายบาย จะไปเลนานกับไปเลนานแต่เดี๋ยว บอกแล้วตกอินนะวะ ตกใจว่าอย่างน้าก็เดี๋ยวผม เป็นลมมันออกผลไปกันหน้าไปเห็นได้เรื่องอะไรเราหน้ากันไรเรื่อยๆแล้ว ได้ได้ผมไหมล่ะ
อ๋อผมหนึ่งออก
ผมไหมผมไหม
ผมหนึ่งออกเลี้ยวที่เป็นหน้านู้นนะว่าได้กันนู้นได้แบบ ยางยังอยู่ดองยังอยู่ด้วยนะครับยางเส้นนู้น
เลเดียนไป
เออ
เลเดียนอันได้จามุกกับได้ของ หัวยา
เออ
ของหัวยาเรามาก็ยังไม่เลยวะ
กันแต่เป็นแล้วนะ
เท่ามันกันแต่เลื่อน
เออ
แต่เราก็ตาบ
เออกันนู้นได้อย่างกาวอยู่
ตาบใบเนียนก็พวกเม็ด
กันนู้นได้อย่างกาวอยู่
เออตาบใบเนียนก็พวกเม็ด
ไม่ได้รถมันติดรถออกไปลูก แต่เดี๋ยวอยากลองเองเอา มึงไม่แบบพวกติดกันเลย
นี่หยิบเป้จะม่วงเลยนี่นะปดกันนะ
หยิบไป
หยิบไปนะ กลางคืนกลางค่ำเจ๊เจ๊อะไรนะ
จะได้เลย
เดี๋ยวมันก็เหมือน
อืม
ยกไปไม่ได้เดาเลยยัก
เออเวลาเดี๋ยวน้ำมาดีน้ำมันไหลออกเลย
โอ้เวลาปีนตัวกันนะโต้
มาถึงยัง ฮะ เออเอายายาจะได้ความเมียตอง <laughs> นี่ได้ถึงกับตัวอย่างเนาะ โอ้
ยังว่ายหนังในวัด เมียไปแล้วเนาะเมียควายก้าวแล้วกันเก่งว่ะ
โอ้ย เอาอย่างไหนเอาอย่างไหนกับอย่างรอง บายจริงโบกินเดือนนี้ฟังก็ไม่ปื้อ เราฟัง ไม่รองดีๆเราฟัง มาแล้วต้องนักมาแล้ว ต้องนักแล้วครับพ้นต้องนักแล้ว รถบ่งบานรถบ่งบาน
รถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาลรถโรงพยาบาล
รถบ่งบานบ่งบานบ่งบาน
อ๋อ
ไม่บ่งไม่บ่งบานเพื่อกันยี่เป็ดจะมุ่งไปเป้กลางคืนกลางค่ำ บ่งบานจริง
มามามือกระมุนนี่
เอ
ใต้ที่ผมกันนั่น
ฮะ
ติดประมังหลังมา
ติดแล้วติดแล้ว แล้วติดไปร่องจดตามจดเลยนี่
เอาเอาอย่างนี้เอาอย่างรอบกัน
ก็รู้เลยว่าต้นจด
ได้แล้ว ไอ้ลูกเราคนจอกับโบใต้ไปไปจอว่ากับผม ผมได้แล้วนี่เรา
เออไม่ไม่นั่นกันเลย
การเลือกไม่มากนะ
การเลือกไม่มา
นี่นี่กุ้งที่อะไรมากุ้ง
ตามริบเรือเลยนี่
เลือกอะไรนะ
ตามตี
อ่าเลย
เตือนนะตามริบเรือ
ข้ามเท้า
อ๋อ บายอย่างนี้นะรถมักมัก บายเลยยิ้มไม่ได้ก็ได้รูป <laughs> ออกจากบ่อเหลียวใจครับผม ไปนาน นานไหมนานไหม ทำเดินไม่อย่างจอยปิง เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่า ขึ้นควนไปทางปันลอย โอ้รถมา ทานีวัง ทานุรถมา
ทางนี้ว่างกันนะ
นี่ทานีวัง ใจได้จำโหลดเรียบตรงนี้ เนี่ยพอได้โหลดเรียบก็จบเลย สั้นไปถึงบนกวนนั่นนี่ตัวได้เป็นแค่ละ พี่วอมาพี่วอ อย่าทุบไปเลยผม ฮะ เลี้ยวได้หลายนม โอ้ ตั้งมาม้วนนี่ งอมเลยนะ ตองกี่บาทนะ วันหมดเลยล่ะดูโรเบิร์ต <laughs> โอ้บวงเร่ง บวงเร่งเป็นก้วนเลย <laughs> ปีมุนปีมุน <laughs> ปีมุนก็รถบดนะ อย่าไปออกมานะ อย่าไปออกมานะ ไม่ไม่เล็กแล้วมินเล็ก เราเที่ยวตรงนี้ว่าเพื่อนนี่ ออกมาแต่รวดเลยไปออกมา รอบนี้รอบเมานะครับแต่ไม่ได้ร่ำจารอบไปนานเมา ไม่ได้ร่ำจานะ ตรงนี้คนลงไล่คนแล้ว คนมาจากต่างจังหวัดนะถ้ามาจากต่างนู้นนะ บางคนเลียดไร ก็ไม่รู้ขึ้นบ้านก็ไม่รู้ไปไหน หลบร้อนทำไม่จัดจีน ทำไมปวดลง คือบางคนเล็กเล็กกาเลย ไม่ได้ก็ไม่ไปกว่าก็ไม่ออก ทำไมปวดลง ทำมัวตัวมาแล้ว เหลียวว่าเหลียวว่า ตันไม้วะก๋วยเกี้ยว แหม พอเรามาถึงมันก็เรื่องกันสิ กับบัวแปลงตึงนู่นเลยลงควรมาแล้ว โอ้รถตั้งไปเลยรถตั้ง <laughs> รถตั้ง อย่าป้ากวยแดงรถตั้ง <laughs> บอตี้ ตอนเดี๋ยวต่อหน้าต่อตาละ อย่าเย็นเย็น <laughs> ไม่ตึงเราก็ไม่ตึงคิวเราที่ โอ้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 อย่าอย่าบายโยดิ รถตั้งรถตั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวดำยัวเลย ดำยัวเลยอ่าไอ้นั่นรถตั้งไปจริงอย่าเพิ่งออกไปก่อน <laughs> ไปเกี่ยวดีไปเกี่ยวแล้ว เนี่ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว บางคนลงกล้วยครับตรงนี้ลงกล้วยได้คนเหลือลงกล้วยผมเป็น อืม เดี๋ยวก่อน นัวนานเรา
เกียร์มาเลย โอ้โห ไม่รู้ทำอะไรกันไง อย่ามาเลยอย่ามาเลยอย่ามาเลย ได้เลยได้เลย อ๋อ ฮะ บรรยากาศคนมาแล้วเนาะ